สปาโคลนร้อนบ้านถ้ำเสือ
ของดีเมืองกระบี่
ผลิตภัณฑ์จากชุมชนบ้านถ้ำเสือนะครับ เป็นชื่อภาพว่าบูหงาอันดามัน เป็นการเพ้นภาพจากเปลือกหอยชักตีน เป็นของฝากที่ระลึกของบ้านถ้ำเสือและของจังหวัดกระบี่ครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสื้อที่ระลึกจากของการท่องเที่ยวถ้ำผีหัวโตครับ
ขนมปีมอดบ้านถ้ำเสืออร่อยจังหู้ค่ะ
ในนามของชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือและไร่ปรีดาโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือนในหมู่บ้านของเราครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านทุกท่านยินดีมากครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ